สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับกราฟิกหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือจะมาเรียนรู้การ รวมจุดนะครับใน โปรแกรม Illustrator นะครับ ก็จะมีด้วยกัน ง่ายๆนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ สมมุติว่ามันมีสองวัตถุที่เราจะต่อจุดกันนะครับ เราก็จะทำการรวมจุดให้มันต่อกันนะครับ ก็ง่ายๆก็คือ อันนี้มันคนละวัตถุนะครับ อ่า ถ้าเราจะต่อจุดนะครับ ก็ให้เราครอบนะครับ จุดที่จะต่อนะครับสองของสองวัตถุนะครับ ครอบเสร็จแล้วก็มาที่ Object นะครับ แล้วก็ Path นะครับ แล้วก็ Join นะครับ หรือกด Ctrl J ก็ได้ครับ ปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะต่อกันกลายเป็นวัตถุเดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาต่อวัตถุข้างล่างนะครับ ลองกด Ctrl J นะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ปุ๊บ อ่า ได้แล้วครับ มันก็จะกลายเป็นวัตถุเดียวกันแล้วครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับสำหรับการ ต่อจุดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ